ใครเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วมั่งคั่งจักรวาลการเงินดีในเพจของซูเรียนหนองแขมนะคะวันนี้อีกวันหนึ่งคุณเป็นคนหนึ่งใช่ไหมที่ต้องการโน้มน้าวใจคนไลฟ์นี้มีคำตอบค่ะใครเข้ามาแล้วแชร์ไปให้เพื่อนด้วยนะคะคนได้กดเลขหนึ่งมาเลยค่ะใครที่อยากเป็นนักการทูตที่ดีโน้มน้าวใจคนได้แล้วก็ประสบผลสำเร็จกดเลขสามมาเลยค่ะ รัวรัวรัวเลยค่ะ ค่ะสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วแฟนเพจสวัสดีน้องพิเศษนะว่าในมือถือของท่านเนี่ยมีพลังแล้วพลังนั้นจะส่งผลมาสู่เราแล้วเราจะทำการกิจการใดจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จเราก็ดูที่พลังตัวเลขแต่ว่าอยู่ที่ใจด้วยนะใจของเราเราใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานเราสามารถที่จะกำหนดชะตาของเราได้นะคะเอาใจคนเราจะต้องใช้ศิลปะศิลปะในการโน้มน้าวใจคนเราจะต้อง peak stage นะคะ หนึ่งนะต้อง peak stage ตัวเองต้องทำให้ อ่า vibration ของตัวเองสูง นะสูงกว่าคู่แข่ง เราถ้าคะแนนเต็มสิบเราต้องไปสิบห้าแล้วยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจอาจารย์ Nant Srisuwan เอเยนซี่หนองแขมนะคะวันนี้มานำเสนอเรื่อง พระพระพุทธค่ะตัวเลขนั้นสำคัญชะไหน สามารถโน้มน้าวใจคนได้เรื่องพระพุทธค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านถ้าท่านฟัง ในชั่วโมงต่อไปนี้ท่านจะได้รับความรู้คือหนึ่งวิธีโน้มน้าวใจคนนะคะสอง วิธีการใช้ศาสตร์ตัวเลขว่าควรมีตัวเลขในมือถือเบอร์ใดที่สามารถเจรจาต่อรองสามารถที่จะ ชนะ คนที่อยู่ตรงหน้าได้ชนะ ผู้มุ่งหวังได้นะคะอันที่สามสามารถไปสอนคนสอนทีมงานสอนให้เขาโน้มน้าวใจคนได้แล้วก็ข้อสี่สามารถเนรมิตเงินได้ที่เราต้องการนะคะสี่ข้อนี้ค่ะแล้วก็ขอชื่นชมทุกท่านที่เข้ามาในไลน์นี้นะคะที่ทุกท่านเนี่ยมีเวลามาเรียนรู้ นำเวลามาลงทุนให้กับการเรียนรู้ของตัวเองนะคะ นำมาเรียนรู้ลงทุนการลงทุนคือเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเป็นสิ่งที่เราจะเพิ่มศักยภาพให้กับตัวเราเองสามารถที่จะโน้มน้าวใจคนอื่น ได้มากขึ้นอาจารย์นั้นขอชื่นชมและยินดีทุกท่านนะขอแสดงความยินดีทุกๆท่านที่ท่านได้สละเวลามาฟังไลฟ์นี้จะ ไลฟ์ย้อนก็ดีหรือปัจจุบันก็ดีดูย้อนดูย้อนก็เขียนว่าย้อนด้วยนะคะแล้วก็เขียนตามที่อาจารย์นั้นบอกนะคะแล้ว ถือว่าท่านเป็นคนโชคดีเขียนเลยค่ะเป็นคนโชคดี เขียนเลยค่ะฉันเป็นคนโชคดีฉันเป็นคนโชคดีเขียนเลยนะคะถ้าเขียนเนี่ยจักรวาลเขาจะรับทราบแล้วเขาก็จะเปิดการมองเห็นมองเห็นว่าเราเนี่ย ต้องการอะไร ถ้าเราต้องการแล้วเราไม่บอกจักรวาลจักรวาลเขาก็ส่งของขวัญมาให้ไม่ถูกเพราะว่าท่านรักทุกคนท่านต้องการส่งของขวัญมาให้เราเราต้องการสิ่งไหนก็เขียนเลยนะคะอ่าน้องสวรรค์เขียนเลยค่ะเขียนเลยค่ะเขียนเลยว่าฉันต้องการโน้มน้าวใจคนได้นะคะเขียนเลยนะคะเขียนว่าไรนี้มีประโยชน์นะคะอ่า ตอนนี้ ทำไมอาจารย์ถึงมาพูดตรงนี้เราสำเร็จมาก่อนนะคะเราโน้มน้าวใจคนได้ก่อนคือเราอยากจะได้อะไรเราบอกเราบอกจักรวาลไปแล้วเคล็ดลับก็คือเราจะต้องใจฟูใจมีความสุขใจมีความสุขนะเราจะต้องเอ่อหัวเราะในใจตลอดเวลาหัวเราะยิ้มแย้มถ้าเราหน้าตายิ้มแย้มเนี่ย vibration ของเราจะส่งสื่อกับจักรวาลได้จักรวาลเขาจะไม่ไม่อยู่กับคนที่อมทุกข์ไม่มีไม่อยู่กับคนที่ไม่มีความสุขนะคะจะอยู่กับคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสใจฟูใจเป็นสุขคืออุดมสมบูรณ์ท่านชอบคนอุดมสมบูรณ์ไม่ชอบคนขาดแคลนเพราะนั้นถ้าใคร ไม่สามารถจะยิ้มได้ให้นึกถึงเรื่องที่เราขำขันเรื่องที่ตลกหรือเราเคยเลี้ยงลูกเราลูกเราคลานไปทำท่าสนุกสนานจำภาพของลูกเราไว้แล้วก็ยิ้มจริงไหมน้องสวรรค์ จ้า นี่ค่ะ โอเค พลังเลขนี้ พลังเลขสี่เป็นพระพุทธ พระพุทธเราก็เปรียบเสมือนพระพุทธรูปในโบสถ์ ท่านมีศีลมีธรรม ท่านมีคนที่เคารพกราบไหว้ คนไปสักการะบูชาเพราะนั้นเลขพระพุทธเนี่ยเป็นเลขที่ทุกคนเนี่ยเคารพ คนที่มีเลขพระพุทธจะมีคนที่เชื่อถือศรัทธาเคารพ เพราะว่าพระพุทธรูปในในโบสถ์ก็ทุกท่านก็เห็นนะ ว่าคนไปกราบไหว้คนไปเคารพบูชาจริงหรือจริงคะ ถ้าท่านมีเลขสี่คนก็จะกราบไหว้ยกย่องเราจะบูชาเราเนี่ยในใจเนาะในใจเขาจะอู้ศรัทธาเชื่อถือแล้วยิ่งเป็นธาตุน้ำอะธาตุน้ำเย็นไหมคะอ่าเป็นธาตุที่เย็นเป็นธาตุที่เย็นที่ให้ความร่มรื่นปกปักนะตอนนี้อาจารย์พูดถึงเลขสี่พระพุทธ เรา เราเห็นไหมคะ พระพุทธรูปแต่ละที่แต่ละที่พระพุทธเนี่ยพระพุทธพระพุทธรูปหรืออ่า ที่เราเข้าไปเนี่ยแต่ละที่ปางนี้ปางนี้ปางนี้การสวดการไหว้คาถาไม่เหมือนกัน คาถาเนี่ยสมมติพระ วันจันทร์ เราจะ ท่านท่านปรางนะวันจันทร์ปรางห้ามญาติจะมีคาถามีการสวดเพราะฉะนั้นคาถาประจำของท่านเนี่ย ไม่เหมือนกันดังนั้นตัวเรา ต้องมีคาถาประจำตัว ขนาดพระยังมีคาถาเลยเราก็ต้องมีคาถาประจำตัวเราทุกท่านสร้างคาถาประจำตัวเลยค่ะก่อนออกจากบ้านต้องมี self talk กับตัวเองมีคาถากับตัวเองอย่างอาจารย์นันบอกพูดสั้นๆนะพูดสั้นๆที่ให้ทุกคนพูดน่ะอย่างผู้ชายก็ผมหล่อ ผมรวยผมเก่ง ผมโน้มน้าวใจคนได้ เราก็เหมือนกันก่อนออกจากบ้านฉันสวยฉันรวยฉันเก่งฉันโน้มน้าวใจคนได้เขียนตรงนี้เลยหรือเราอยากปรารถนาอะไรเราก็เป็นคาถาท่องประจำตัวคือเสกเราทุกวันเสกเราทุกวันให้เขาตอบใช่อย่างเดียวแล้วศาสตร์ตัวเลขเนี่ยสามารถที่จะให้เขาตอบว่าใช่เพราะอะไรอ่าโอเค จริงหรือจริงคะ นี่คำถามสามคำถามที่เราพูดเขาถ้าเขาตอบว่าใช่ก็โอเค แล้วเราก็ต้องมองตาเขานะแล้วก็ยิงคำถามถามในการที่เขาตอบเราเนี่ยถ้าเราถามถึงอดีตอ่ะอันนี้อาจารย์สอนเลยถ้าถามถึงอดีต เขาก็จะเหลือบตาดูทางซ้าย เหลือบตาบน นึกนึกนึกอ่ะ อันนั้นคืออดีตแต่เขานึกตาขวา ไม่จริงเขาบอกเราไม่จริงเรารู้เลยว่าคนนี้หลอกเราคนนี้หลอกเราเพราะว่าเราถามถึงอดีตนะเขาจะต้องนึกถึงอดีตของเขาเขาจะต้องนึกเขาจะเหลือบตาขึ้นบนทางซ้ายแต่เขาดันเหลือบตาขึ้นทางซ้ายแปลว่าเป็นเรื่องที่เขาแต่งขึ้นนี่เคล็ดลับ เห็นเคล็ดลับหรือยัง นะคะโอเคค่ะอ่ะต่อไปต่อไป เลขสี่นะคะ ธาตุน้ำเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องการ ติดต่อสื่อสารอ่าติดต่อสื่อสาร เป็นการติดต่อสื่อสารเรามองเลขสี่นะถ้าจำง่ายๆถ้าเราวาดดีๆก็เป็นเรือสำเภาเรือสำเภาหรือเรือใบเรือสำเภาเนี่ยก็จะไปติดต่อต่างประเทศไปประเทศนู้นประเทศนี้ประเทศนี้แสดงว่าเขาก็ติดต่อเรือสำเภาแล้วก็ไปต่างที่ที่ที่เราก็จำได้แล้วว่าเออเลขสี่เนี่ยสามารถเป็นผู้ประสานงานติดต่อสื่อสารเป็นคนกลางเป็นท่านทูตได้เป็นอะไรอะไรก็ได้นะคะแล้วก็เป็นคนที่ทูตต้องมีมารยาทไหมมีมารยาทถ้าทูตถ้าทูตหรือคนที่เป็นคนกลางคนไปติดต่อสื่อสารเป็นคนกักขระเป็นคนไม่มีมารยาทเป็นคนที่โอ้ขี้โมโหโทโสพูดจาที่คนไม่ชอบเลย ไม่มีมารยาทอ่ะ เออเพราะนั้นต้องมีมารยาทแสดงว่าเลขสี่เป็นคนที่มีมารยาทแล้วถ้าเลขสี่อยู่ในมือมือถือเราก็จะทำส่งผลให้เราเป็นคนที่เป็นคนที่มีมารยาทมารยาทงามติดต่อเข้ากับคนได้ทุกเพศทุกวัยทุกชั้นทุกวรรณะทุกชาติทุกศาสนานะแล้วการเจรจาที่ดีเป็นคำพูดที่อ่อนหวานไพเราะสนอหูเราก็พูดแต่สิ่งที่บวก สิ่งที่ลบไม่พูด สิ่งที่บวกส่งบวกไปบวกจะเข้ามาถ้าพูดสิ่งลบลบสิ่งลบลบจะเข้ามาเพราะว่าสมองมันจะสั่งจิตใต้สำนึกเราจะสั่งจักรวาลภายในของเราจักรวาลภายในสิ่งจิตใต้สำนึกเราเนี่ยเขาจะมี แรงมหาศาลท่านไมเคิลบอกว่ามีแรงไม่ใช่ร้อยเท่านะ เป็นแสนเท่าเป็นแสนเท่าที่จะดูดสิ่งต่างๆที่เราอยากได้เข้ามาเพราะนั้นเราจะต้องฝึกจิตทุกวันทุกวันทุกวันให้เขารับรู้รับรู้จิตใต้สำนึกเราเขาไม่รู้ว่าสิ่งนั้นจริงสิ่งนั้นเท็จแต่เขารู้ถึงความรู้สึกได้เขารู้แรงสั่นสะเทือนเขาเห็นว่าเราอยากได้อะไรเขาจะไปหามาให้เช่นอยากหาเงินห้าแสนภายในหนึ่งวัน ได้เลยนะถ้าเราฝึกจิตได้กฎแรงดึงดูดเนี่ยได้เลยได้เรื่องจริงนะ
ใครเห็นว่ามีประโยชน์เขียนว่ามีประโยชน์ และวันนี้อาจารย์นันท์ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ